นี่ซื้อมาจอดอย่างเดียวเลยนี่สงสัยเพราะว่าไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยไม่ว่าตีค่ายพักค่ายปลาลาดนัดค่ายพ่นไม้ค่ายโรตีโตมาเลยไม่ยุ่งยากครับฟูดครับเก็บทำอะไรก็ได้ที่ทำจริงงั้น พ่อหน้าพันตลอดเส้นยาอยากอีหน่อยวันก็ทำได้ไป14 งวดกับพ่อน4,000ว่ารถเครื่องอย่างแปลงว่าบอกเลย รถข่าวไม่ Nissan March ปี 2019 ใหม่ 48,000 ซี่ไม่แดงไม่มีแรงกับพี่น้องเออ สวัสดีค่ะน้องเอเสรีไทยรถสวยค่ะวันนี้น้องเอมีรถข้าวไหมนะคะเป็นรถเครื่อง1,200คันนี้เป็น Nissan March เครื่องยนต์1,200ปี 2019 นะคะและที่สำคัญคันนี้บอกเลยว่าราคาเพียง 329,000 บาทเท่านั้นไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าสบายใจได้เลยเพราะว่าประหยัดเงินในกระเป๋าถึง200,000ว่าเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวตามน้องเอนะคะมาเลยรถคันนี้รอบคันว่าสวยงามขนาดไหนสำหรับสีแดงสีแดงก็เป็นสีที่ขายดีนะคะแล้วก็เป็นสีเดิมกันนี่สีเดิมย้ำเลยสีเดิมโรงงาน สำหรับ Nissan March บอกเลยว่าออกมากี่คันกี่คันนะคะก็ขายดีทุกคันไม่ว่าเราจะได้มาสักกี่ที่นะจอดแป๊บเดียวแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ไม่น้อยกันพี่น้องไม่48,000เหมือนปลายแดงเลยข้างในนี้คิดว่า ทุ่งหุ้มตรงไหนนี่อย่างอยู่เดิมเดี๋ยวเราไปเล่จบคลิปนี้ถ้าเคยพลาดนี่ถือว่าพลาดรถป้ายแดงไปหนึ่งคันเลยสำหรับรถคันนี้ ถามว่าใช้งานนักขนาดไหนไปเล่โลพี่น้องโลแม็กเดิมโรงงานโลแม็กไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีที่ไว้ตกลุ่มตรงไหน บุบหรือว่า เสื่อมสภาพบอกเลยว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยแล้วก็ได้ยางปีใหม่ ลายไปที่ด้านข้างนะคะมาดเนี่ยไม่แพ้ใครไม่ว่าจะเป็นรูปทรงหรือความสวยงามที่ออกแบบมาคือสวยงามลงตัวเล่ข้างนอกเหมือนกับว่าเล็กหนังข้างในเล่พี่น้องออปชั่นเหมือนเผือนบอกเลยว่าไปไหนไหนถึงเผือนเหมือนกันแหละเผือนไปถึงไหนเราก็ไปถึงนั่นแหละ สำหรับด้านล่างของมาดก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ซ่าไม้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านล่างเวลาฝนตกหนักเราก็ปัดเพื่อช่วยในการมองเห็นด้านล่างแล้วก็มาเล่นะคะห้องเก็บสัมภาระด้านล่างนะคะ นี่เลยไม่ชิปพี่น้องไม่มีรอยชายเลยคิดว่าธาตุไม่มีรอยกีดกันอย่าว่าแต่ตรงอื่น ข้างล่างนี้ เก็บสัมภาระได้เยอะแล้วก็อันนี้ถ้าเราว่ามันไม่อยากใช้เราก็ปลดออกได้เลยง่ายๆ ที่สำคัญนะคันนี้บอกเลยว่าไม่มาร์กหัวโนด นี่เธอมาจอดอย่างเดียวเลยในตรงไฟ เพราะว่าไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยที่ไว้ทุกคลับน้ำใต้ต้นไม้ไรไม่มีเลยไม่ชิปเลยตามขอบแล้วก็หัวโนด ที่สำคัญคันนี้ยังตกแต่งมาพร้อมเบ้ามือจับ ก็มีให้เลยไม่ต้องไปทำไรแล้วเดี๋ยวเราไปเลยด้านในกัน เปิดมาข้างในพี่น้องสุดยอดของความไม่ เบาะนะคะไม่มีรอยคาดเลยเป็นเบาะผ้าสีดำตัดลายสกอตทำให้รถนี่บอกเลยว่าโคตรเท่วัยรุ่นไม่ไหวยิ่งจ่ายก็เท่ได้นะคะคันนี้และที่สำคัญเดี๋ยวเราไปเล่เล็กไหม ไม่ 48,747 โลนะคะเป็นเกียร์ออโต้คันนี้ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยระบบความปลอดภัยทางฝั่งคนขับด้านซ้ายนะคะให้มาครบเลยออปชั่นต่างๆไม่แพ้เพื่อนไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่น CD DVD FM AM หรือว่าแอร์นะคะได้มาครบชุดแอร์เย็นเจี๊ยบบอกเลยกันนี่เทศแล้ว มาเลยในส่วนของผู้หนังด้านล่างนะคะเบาะก็ไม่มีรอยเย็บรอยคาดใดๆสิ้นกว้างๆเลยทีเดียวนะคะเห็นว่าเล็กๆกว่านี้นะคะยืดขาได้กว้างและที่สำคัญกันนี่ติดพรมกระดุมไม้ทั้งคันเลยสุดยอดไปเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่ขับอย่างเดียวนี่ฟรีดาวน์ผ่อนตุกๆ 5,000 กว่าบาทนี่ เดี๋ยวตามมาแล้วห้องเครื่องกันนี่ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่เลยเปิดมานะคะสำหรับห้องเครื่อง สวยเดิมนะคะ ทุกจุดยังคงความไม่ลายเละตั้งแต่กระโปรงหน้าเลยซี่ไม่มีรอยลอกไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือของเดิมเครื่องไม้หมอก็อยู่ครบ นี่นะคะ เล็บอย่างจิกลงนะคะ แล้วก็ผ่านด้านหน้า ห้องเครื่องเดิมไม่นะคะไม่กริบเลยคันนี้ ไม่มีรอยชนแน่นอนรถเราขัดเกรด A ไม่ว่าจะเป็น ประตูเดิมกระโปรงเดิม แต่ที่สำคัญสังเกตนะคะ ซี่ ตามจุดต่างๆจากโรงงานซี่อย่างเต็มอยู่เลย อันนี้คือซี่ที่เขาเต็มจากโรงงานเราสังเกตได้เลยว่ารถเดิมไม่เดิม สามารถเละเองได้เลย ถ้าหมวเอกสารในการซื้อรถคันนี้อยากไหม ไม่อยากเลย ไม่ว่าที่ค่ายพักค่ายปลาลาดนัดค่ายพ่นไม้ค่ายโรตีโตมาเลยไม่ยุ่งยากไม่ต้องควักตังในบัญชีไม่ต้องเดินเลยก็ได้ ขับพูดขับแก๊บทำอะไรก็ได้ที่ทำจริงงั้นเททำเองงั้นโตมาหน่อยเอได้เลย เอกสารติดโผติดเมติดโผเต้า ถ้าอยากซื้อรถไม่มีส่วนติดเราแต่ก็ให้มีโผเต้าไม่เต้ามีเมส่วนติดไก่ก็ได้ยกอู้มาได้เลยเดี๋ยวเราทำให้ฟรีดาวข้อหน้าพันตลอดสัญญาคันนี้แหละอยากอีกหน่อยวันก็ทำได้ไปที่งวดกระพ้น4,000ว่าเอาไม้ล่ะ รถเครื่องอย่างแปลงว่าบอกเลย เพราะฉะนั้นรีบตัวหน่อยเอดี 061 173 7878 นะคะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดรถช่วยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะเราเพิ่งได้มารอบนี้เลยบางที2 ปีก็เต็มเมตรเลย เพราะฉะนั้นวันนี้มาแล้วรีบตัดสินใจได้เลยโรงเรียนก็เก็บเปิดเทอมแล้วปกติเลยนะคะเพราะฉะนั้น คันนี้นะคะรีบตัดสินใจเลย สำหรับวันนี้หนูเอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอหนูเอไหมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้หนูเอกันนะคะเจอตรงไหนก็ทักไลน์ค่ะหนูเอเซ่ไทยสวัสดีค่ะ